มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือแบบ หนึ่ง ปีเหมือนเดิม แต่ความเร็ว สี่ เมกะบิต per sec นะครับ สี่ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แต่ไม่มีโทรฟรีนะครับ เฉพาะตัวเน็ตอย่างเดียว สามร้อยหกสิบห้า วัน ราคานี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นาน หนึ่ง ปีกับการใช้งานเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ย้ำว่าไม่ลดนะครับ ตัวนี้คือไม่ลดไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงนะครับ สี่ เมกะบิต per sec สามร้อยหกสิบห้า บาทนาน อ่า สามร้อยหกสิบห้า วัน นาน อ่า สามร้อยหกสิบห้า วัน ราคา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อ่า ทีนี้มาดูรหัสในการกดนะครับ สี่ เมกะบิต per sec ตัวนี้ รหัสดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน ห้าเก้าหก ดอกจัน แปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน ห้าเก้าหก ดอกจัน แปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก นี่คือรหัสในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เอามาปล่อย hotspot ให้กับทุกๆคนในบ้านได้นะครับ เอามาปล่อย Wi-Fi ให้กับเพื่อนๆได้ใช้งานกันได้นะครับ สี่ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่วันละ แปด บาทนะครับ นี่คือตัวเลขกลมๆเฉลี่ยวันละ แปด บาท กับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว สี่ เมกะบิต per sec นะครับ อ่าไม่มีโทรฟรีนะครับ เฉพาะเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี อ่า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือนาน หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะครับ สมัครทีเดียวจ่ายเงินครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เล่นกันไป หนึ่ง ปีนะครับ สามร้อยหกสิบห้า วัน ทีนี้เคล็ดลับในการเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ คุณผู้ชมเติมเข้าไปทีละ ห้าสิบ บาทก็ได้นะครับ ห้าสิบ เติมเงิน ห้าสิบ บาทเนี่ยเราได้วันการใช้งาน สามสิบ วัน เราสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เติม ห้าสิบ ได้วัน สามสิบ วัน เติม ห้าสิบ ก็ได้วันเพิ่มมาอีก สามสิบ วัน เติม ห้าสิบ ก็ได้วันเพิ่มมาอีก สามสิบ วัน เราสะสมวันการใช้งานไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้มันมาชน หนึ่ง ปีนะครับ เพื่อให้มันมาชน สามร้อยหกสิบห้า วันตัวนี้ แล้วเรากดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตในราคา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เราก็จะอยู่กันไปยาวๆ สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเติมเงินเข้าไปทีเดียวเยอะๆ อ่า แล้วทีนี้พอวันการใช้งานมันไม่พอเนี่ย เราก็จะต้องเติมเงินสะสมไปอีกนะครับ อ่า ครั้งละ สิบ บาท ครั้งละ ยี่สิบ บาท เพื่อให้วันการใช้งานมันสะสมไปครั้งละ สามสิบ วัน สามสิบ วัน สามสิบ วันนะครับ นี่คือเทคนิคที่มาบอกให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้วันการใช้งานเยอะๆ เราก็จะต้องเติมเงินทีละน้อยๆน้อยๆนะครับ ถ้าเราเติมเงินบูมเข้าไปทีเดียว สองพัน กว่าบาทเนี่ยนะครับ เราก็จะได้วันไม่กี่วันนะครับ แต่ถ้าเราเติมแบบสะสม ทีละห้าสิบบาททีละยี่สิบบาทนะครับเพราะครั้งหนึ่งนะมันก็จะได้วันการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนะครับมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับวันการใช้งานก็จะสะสมไปเรื่อยๆจนครบสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วเราสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเราก็อยู่กันไปสามร้อยหกสิบห้าวันโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับกดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าเก้าหกดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมสำหรับการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เน็ตแบบไม่อั้นสี่เมกะบิต per sec จากทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงนะครับสองร้อยหก สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทรวมภาษีแล้วนานสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับก็ขอให้สนุกกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตก็แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ